ฮัลโหลก็ขอกลับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบาสเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ บาสเกมเมอร์จะพาทุกคนมาลุยกับ ไม่ใช่มาลุยดิ มาดูสูตรใหม่ของกับผมเลยนะจ๊ะใครที่แบบว่าไม่รู้ สูตรนี้เล่นยังไงนะครับใครที่แบบสายสล็อตแล้วไม่รู้ว่าสูตรนี้เล่นยังไงนะจ๊ะก็ดูนะจะมาแนะนำคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผม ใครที่แบบว่าเข้าไปเล่นเกมสล็อตแล้วไม่รู้ว่าเกมไหนแตกดีเกมไหนไม่แตกเกมไหนมาช่วงเวลาโมนัสทำเกมไหนไม่มาช่วงเวลาโมนัสทำนะจ๊ะมาผมจะแนะนำเลยละกัน เกม อย่างเช่นเกมเห็นไหมเกมซูเปอร์กรอป เปอร์เซ็นต์การแตก 10% มันบอกว่าไม่แนะนำก็ขยะเข้าไปเล่นเห็นเกมอาแปะนี่ไหม 94% ถ้ามันขึ้นขีดถ้ามันขึ้นขีดเขียวๆแบบเนี้ย โคตรแตกถ้ามันขึ้นขีดสีฟ้าแบบนี้ถือว่า แตก 60 ไม่แตก 40 ถ้ามันขึ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้คือ 50เนี่ยขีดสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยแบบไม่ขึ้นขีดอะไรเลย50 50เลยแล้วกันนะ มาหาเกมเล่นหน่อยละกันคนดู เยดโด มาจอง 1% กันแตกครับ 13% อ่ะคนดู ขอสักตั้งหน่อยละกันนะครับใครที่แบบว่าสนใจอยากได้สูตรนี้ไปก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมสมัครฟรีฝากเท่าไหร่ก็ได้รับสูตรนี้ไปเลยฟรีๆนะจ๊ะคนดู สมัครเสร็จแล้วฝากเสร็จแล้วนะจ๊ะทักแชทแอดมินได้เลยนะครับผมฝากถอนไม่มีขั้นต่ำอยู่นะครับ มา โอ้ยเกม ค้างอีกแล้ว <coughs> ขอ bet เยอะๆเลยนะกันนะมาแบบ มาทุน 2,000 อ่ะขอ bet 10เลยแล้วกันนะครับผม ให้จินตา ให้จินตาแตกหน่อยให้จินตาเอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับอ้าวหอย102 บาทร้อยมา2ตัวเฮ้ย คูณ3ไปเรียบร้อยหมดจอเฮ้ยเก็บหมด444คูณ5ไปเฮ้ย โอ้โหดอกนี้ครับผมอย่างสวยอย่างจ้าดนะจ๊ะโคตรซิ่งโคตรแซดเลยครับผมมาพายโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์568 บาท Amazing ไปต่อยาวๆครับผมนั่นหลายคนรู้เลยก็ตอบแบบ ยาวๆเลยครับผม ใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามก็ลองเปิดใจไปเล่นมาตามกันได้เลยนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมนะ สมัครฟรีฝากเท่าไหร่ก็ได้รับทุนนี้ไปเลยฟรีๆจ้ามาครับผม บวกไปโอ้โหสนะอุ้ยทุยมา400 บาทโอ้โห มาจองหนึ่งยังเดียด โคตรสุด นะโมพุทธายะครับผมนับเข้าไปโอ้โหเงินรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์985 บาท อาจารย์โคตรตึงอ่ะ ไอจองหนึ่งก็เอาเลี้ยงชาติคนดู โอ้โห โคตรซิงโคตรแซดโคตรกระจายจัดแต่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 ใช่ไหม ใครที่แบบว่าอยากตรงอยากแตกเหมือนผมใช่ไหมก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยครับผมเชิญเอานิ้วจิ้มไปจิ้มแล้วก็กดสมัครได้เลยครับผมสมัครฟรีนะจ๊ะไม่เสียเลยสักบาทนะครับ มาพายโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โห หนูลองก็ตลอดซุปเปอร์1,408 บาท เจ็ดเค ตึงชาร์จ เปอร์เซ็นต์การแตก93นะนี่ยังไม่ถึง100ถ้า100จะขนาดไหนอะพี่ชาย you make โห3,000 up 5,000เฮ้ย เฮ้ย 6,000ไปเลยปะ โอ้โห what the fuck นะโม มาไปโอ้5,094 บาทเงินรองก็ตัวระดับซุปเปอร์ แม่ย้อย ตึงจัดจัดเลยว่ะคนดู โหไม่เคยเห็นคนตึงขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยแตกขนาดนี้มาก่อน ได้สุดนี้โอ้โหสายสล็อตห้ามพลาดเลยครับ สายสล็อตห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับสูตรนี้โอ้โห แตกจริงคุณดู ผมมาทดสอบให้ดูแล้ว What the fuck เย็ดเค2,000 กว่า What the fuck จริงๆเลยคุณดู โหขอเนี่ยไปถอนแป๊บนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับคุณดูใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคุณดูบ๊ายบายครับ